ถึงเวลาอัปเกรดกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกๆคนครับ นี่คือ WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ ตัวล่าสุดของทาง Western Digital หรือ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะครับ แน่นอนครับ WD_BLACK คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ gaming ในกลุ่มของ SSD Drive นะครับ WD_BLACK เองก็มีทั้ง External และ Internal นะครับ External ก็คือ Hard Disk หรือ SSD แบบพกพานั่นเอง ส่วน Internal ก็คือ Hard Disk หรือ SSD แบบใส่ในเครื่องครับสำหรับ SN แปดห้าศูนย์ ที่เราจะมาแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้ จะเป็น SSD ตัวใหม่ที่อยู่ในรูปแบบของ Internal แบบใส่เครื่องนะครับ และแน่นอนว่ามาทั้งทีแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะ WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ ครับ มีความเร็วมากกว่า SSD ในรุ่นเก่าก็คือ SN เจ็ดห้าศูนย์ มากถึง สอง เท่าครับ และมีราคาที่ถูกกว่าเดิมด้วย เรียกว่าเอาไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดขณะนี้ ราคา WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ ราคาดีมาก speed แรงมากครับ เมื่อสักครู่เราพูดถึงความแรงที่มากกว่า SN เจ็ดห้าศูนย์ ใช่ไหมฮะ สอง เท่า ซึ่งตัว SN เจ็ดห้าศูนย์ จะมี speed อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย สัก สามพันสี่ร้อยสามสิบ เมกะไบต์ต่อวิ อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่เจ้า WD_BLACK ตัวนี้ฮะ ตัวล่าสุด SN แปดห้าศูนย์ มาพร้อม speed ในส่วนของการ read หรือ sequence read เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีนะฮะ โอ้โห เร็วมาก เร็วโคตรๆเลย รวมไปถึงนะครับ มีส่วนของการเขียนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน เมกะไบต์ต่อวิ ขึ้นอยู่กับความจุนะครับ เรามาดูกันที่โฉมหน้าค่าตาของตัวกล่องกัน สำหรับ WD_BLACK SN แปดห้าศูนย์ จะมาในกล่องแบบนี้นะฮะ นี่เป็นกล่องสีดำนะครับ มี สอง รุ่นให้เลือกกันก็คือรุ่นปกติแบบนี้ และรุ่น Heatsink ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ รุ่นปกติจะวางขายก่อน ตอนนี้เริ่มวางจำหน่ายวางขายกันแล้วนะฮะ ด้านหน้าและด้านหลังของตัวกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังของตัวกล่องจะระบุในเรื่องของ speed เอาไว้นะครับ มีในเรื่องของการรองรับ compatible ต่างๆ และการรับประกันจำนวน ห้า ปีครับ ด้านหน้าของตัวกล่องจะเป็นรูปของตัว SSD นะครับแน่นอนว่าจะใช้เจ้า SN แปดห้าศูนย์ ได้ ต้องเป็นเครื่องที่รองรับพอร์ตเชื่อมต่อ เอ็ม ดอท ทู PCIe นะครับ ที่เป็นตัว Gen สี่ นะครับ ที่เป็น Gen สี่ เท่านั้นนะฮะ ถ้าใส่ Gen สาม นะครับ ที่เป็น PCIe Gen สาม เนี่ย จะวิ่งที่ประมาณสัก สามพัน สี่พัน ซึ่งไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเอาตัวนี้ไปใช้ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่ speed หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัว SSD เองหน้าตาเขาก็จะคล้ายๆกับตัว WD_BLACK ตัวทั่วไปนั่นแหละฮะ เราแกะกล่องให้ดูกันนะฮะ แบบนี้เลย ชมหน้าค่าตานะครับ ด้านในของตัว SSD มาในลักษณะประมาณนี้นะฮะ นี่ ก็เป็นตัวแผงนะครับวงจรแบบนี้แหละ แล้วก็จะมีตัว SSD พร้อมการเชื่อมต่อนะครับ ที่เป็น PCIe สี่จุดศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ สี่ นะแบบ เอ็ม ดอท ทู นั่นเองนะครับ จะมีในส่วนของตัว เม็ด Flash Memory ที่จัดเรียงแบบ ทรี ดี นะครับ เป็นการจัดเรียงแบบแนวตั้ง ทรี ดี แนน นะครับอ่าแบบนี้อ่าน่าสนใจนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย speed ของเขาแรงมากนะครับ มีความจุให้เลือกตั้งแต่ ห้าร้อย กิกะไบต์ หนึ่ง เทราไบต์ และ สอง เทราไบต์นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในส่วนของตัว ห้าร้อย กิกะไบต์ ในส่วนของตัว หนึ่ง เทราไบต์เนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ สอง เทราไบต์จะอยู่ในช่วงหมื่นกว่าบาทนะครับ และความจุยอดนิยมที่สุดในช่วงเวลานี้แน่นอนหนีไม่พ้นหนึ่ง เทราไบต์แล้วนะ เพราะใช้แทนฮาร์ดดิสก์ได้อย่างสบายๆ เกมแบบนี้กินความจุเยอะนะครับ แล้วถามว่าใช้เจ้า SSD ตัวนี้เนี่ยมันจะดีอย่างไร มันจะแตกต่างกับการที่ใช้ตัว SSD แบบ SATA หรือเปล่า มันจะแตกต่างจากตัวฮาร์ดดิสก์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ว่าง่ายๆเลยฮาร์ดดิสก์เนี่ย speed สูงสุดเขาไม่เกิน สามร้อย นะครับ ตัวนี้กี่เท่าล่ะพี่ สามร้อย นะครับ ไป เจ็ดพัน ก็ตีง่ายๆนะครับพี่ครับ ประมาณสักยี่สิบ กว่าเท่า <laughs> แรงหัวที่หัวตำนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัว SSD แบบ SATA ที่เป็น interface SATA เนี่ยเขาก็จะมี speed อยู่ประมาณสัก หกร้อย เมกะไบต์ต่อวิไม่เกินนี้นะครับ เทียบกัน สิบ กว่าเท่า และถ้าเป็น เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น NVMe speed สามพัน กว่า ไว้ง่ายเลย สอง เท่า โอ้โห มันจะเห็นได้ชัดนะครับ ตอนบูตเข้า Windows ตอนลากไฟล์นะครับ รวมไปถึงตอนเล่นเกมโดยเฉพาะกับเกมออนไลน์ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น Battlefield Battlefield เขาจะมีรถถัง เขาจะมีเครื่องบิน เขาจะมีเฮลิคอปเตอร์อะไรแบบนี้ใช่ไหม ถ้าใช้ตัว SSD นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในการเล่นเกมก็คือ เราจะโหลดฉากถึงก่อนเพื่อนนะครับดังนั้นเราจะไปจับจองเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์หรืออะไรก็ตามแต่ได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงนะครับ ถ้าเป็นเกมเนื้อเรื่องบางทีเราเล่นไปปุ๊บเขาโหลด map โหลดแผนที่นานนะฮะ วนๆๆๆแบบนี้ ถ้าใช้ตัวนี้จะหมดปัญหานั้นเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว drive นะครับ SSD drive ที่น่าสนใจแบบ internal นะครับ ใครที่มองหาตัว speed แรงๆนะครับ แบบสุดทางเลย แรงกว่าเดิม ถูกกว่าเดิมและดีกว่าเดิมนะครับ อย่าลืมมองหา WD Black SN แปดห้าศูนย์ ตัวล่าสุดกันนะครับ ส่วนใครที่รอแบบ อาร์ จี บี อยู่ รออีกสักไม่กี่เดือนนะครับ เดือน สอง เดือนเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเขาจะมาให้จับจองเลือกซื้อเลือกหากันแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองสัมผัสความแรงของจริงของเจ้า WD Black ก็ไปเจอกันได้ในงาน Commart เขาจะมีบูธ WD Black อยู่ในงานด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของ speed นะครับ การทดสอบคร่าวๆ เดี๋ยวมีลงไว้ให้ช่วงท้ายคลิปรอติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณ WD ที่เอื้อเฟื้อตัว SSD มาให้ลองสัมผัสลองใช้งานกันนะครับ ตัวใหม่ล่าสัตว์ เอ้ย ใหม่ล่าสุดกันเลยทีเดียว อย่าพลาดนะครับ ไปซื้อตัวที่ speed ห้าพัน อะไรแบบนี้ มันสู้ตัวนี้ไม่ได้นะ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ WD Black SN แปดห้าศูนย์ ตัวล่าสุดครับผม